เริ่มต้นก็ลูกค้าเอาไว้ที่ตรงกลางก่อนนะ นะอย่าอย่าเพิ่งไปปรับนู่นปรับนี่มันนะลูกค้าชอบเสียงอะไรเนี่ยเบสกลางแหลมลูกค้าค่อยๆ boost เอาทีละเล็กทีละน้อยว่าเราชอบเสียงไหนนะแต่เฮียต้อยแนะนำให้เอาไว้แฝกไว้ก่อนนะ ไอตัวนี้เขาเรียกตัวกันหอน กันหอนมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ดีฮะถ้าลูกค้ามีก็หงุดหงิดบางทีเราร้องเพลงอยู่หน้าตู้มันมีเสียงหอนเหินอะไรพวกนี้นะเราต้องมาปรับที่ mix อะไรแต่งที่ mix ก็ เราก็ซื้อตัวกันหอนไปอีกตัวหนึ่งมาใส่ ตัวกันหอนก็ไม่มีอะไรฮะปกติสัญญาณไมค์เนี่ยมันต้องมาเข้ามาเข้า mix ใช่ไหมเราก็ต้องเอามาผ่านมาผ่านตัวกันหอนก่อนแล้วค่อยมาเข้า mix แค่แค่แค่สัญญาณผ่านเฉยๆนะตัวกันหอนก็เพียงแค่ไปตัดสัญญาณที่ว่าไม่ให้ไมค์หอนเท่านั้นเองฮะเป็นแค่ก็ลูกค้าจะมีอะไรก็เพิ่มเพิ่มทีหลังได้นะแต่อันดับต้นๆเนี่ย ลูกค้าต้องมีตู้ก่อนตู้กับ power power กับ pre ไม่ power กับ pre ก็ power กับ mix ไม่เอา pre มาเล่นกับ mix ก็ได้นะเหมือนกันนะแต่ mix ก็เสียงก็จะจะละเอียดกว่า